สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ครับพี่น้องครับ ขั้นกลาง ก็ถือว่ามาเบิ่งอ่าคลิปผมเป็นการขันโฆษณาเนาะระหว่างที่พ่อเอกอ่าช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ลงคลิปนะครับมื้อนี้เราลงรั่วเลยครับพี่น้องครับนะครับ มือบาทที่นี่พี่น้อง ให้ไปเบิ่งคลิปนี้เด้อ ให้ไปเบิ่งคลิปนี้ครับ คลิปที่ชื่อว่า พ่อเอกแม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋ง จองช่อฟ้าไว้จะยกวันที่ห้าพฤศจิกายนที่วัดหนองคู นะครับ ห้าพฤศจิกายนที่วัดหนองคู เพิ่นสิยกช่อฟ้า สี่หานี่บุญกฐินล่ะครับพี่น้อง อืม มืออื่นมือฮื้อมือตึงมาเต็งนี่ใกล้สิฮอดแล้ว ผมไปฟังช่วงหนึ่งครับบางช่วงบางตอน พี่น้องให้เขาไปฟังเด้อถ้าบ่เขาไปฟังฟังผมเบิ่งก็ได้ผมเชื่อว่าพี่น้องไปฟังอยู่แล้วล่ะอยากสิสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ครอบครัวอีหล่าครับ ผมเปิดใส่ลำโพงและเอียงหูฟัง ช่วงนะครับ หลวงลุงครับ เพิ่นได้เว้า นะครับขนลุกครับอันนี้ของจริงเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ปรับละเอียดความชัดสุดเลย เราได้ เขาเอ่นว่า เราได้บอกกล่าวได้เล่า นะครับ ความเป็นมาของหน้าบันพระอุโบสถ นะครับ หน้าบันก็คือด้านหน้าถ้าว่าตรงๆก็คือเป็นด้านหน้า เขาเอ่นว่าหลังคา ถัดลงมาจากช่อฟ้า นะครับ หน้าบันนี่นะครับพี่น้อง ส่วนใหญ่ เพิ่นกะสิบรรยายเรื่องราวและสตอรี่ ต่างๆบ่ว่าจะเป็นทาง พุทธประวัติหรือว่าอีหยังต่างๆแล้วแต่อ่า แนวคิดหรือเขาเอิ่นว่า อิหยังกันล่ะก็แนวคิดนั่นล่ะเนาะ ของเจ้าอาวาสของผู้สร้าง อืมของผู้ที่เป็นต้น กออ่าผู้พาสร้างพากอพระอุโบสถนั้นๆก็ว่าไป นะครับ หน้าบันครับอยู่วัดหนองคูนี่ครับ เป็นสตอรี่ ที่หลวงลุงเพิ่นสร้างขึ้นคือสตอรี่ของน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับและกะเกิดจาก ปัจจัย นะครับ ศูนย์ร่วมใจของ เอฟ ซี ที่ร่วม กันทำบุญ นะครับผมฟังแล้วผมก็ขนลุกนะครับ เป็นสตอรี่ที่ เกี่ยวกับพระนารายณ์ นะครับ มีองค์พญานาค สื่อถึงความ หักแพงกลมเกลียวกัน หักแล้วบ่มีวันสิสิลืมกัน นะครับเป็นพญานาคเกี่ยวกันสิมีพระนารายณ์ พี่น้องต้องเข้าไปฟังนะพี่น้อง ต้องฟังไปชัดๆได้เพราะว่าเราเว้าเบาแห้งนะครับหลวงลุงเพิ่นเว้าคอยแห้งนะครับเออวันที่ห้าครับพี่น้องยกช่อฟ้าอนุโมทนาสาธุครับกับครอบครัวอีหล่าอนุโมทนาสาธุบุญนะแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ร่วมทำบุญเด้นี่ผมก็ไปได้ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนำกันครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอยู่ผมเนี่ยเบิ่งผมอยู่นี่นะครับทุกโฆษณาที่บ่กดข้ามก็ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญนำกันผมก็ต่อยอดกฐินไปนะครับเดี๋ยวถ้าผมได้ไปวันที่สี่ที่ห้าพฤศจิกายนเตรียมอนุโมทนาสาธุนำกันครับนี่เข้ามาแบ่งบุญกันไปนำกันเขาเอิ่นว่าเกาะเกาะบุญบารมีนะครับเกาะสิ่งที่ดีไม่ผิดครับอืมไม่ผิดหรอกผมเชื่อนะครับแล้วพี่น้องครับพี่น้องสิเชื่อบ่คลิปเมื่อคืนนี่พ่อโจแทบน้ำตาไหลช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงติดอันดับมาแรง YouTube Thailand ผมบอกแล้วว่าคลิปนี้ต้องติดมาแรงเพราะว่าหยังครับเพราะว่าหยังผู้ใดเบิ่งแล้วกะมีความรู้สึกแบบว่าที่ผมเฮ็ดคลิปไปเนาะดีใจแต่รู้สึกใจหายที่น้องอุ๋งอิ๋งเอารถไปส่งพอโจนอนอยู่เพิ่นก็บ่อยากปลุกเนาะนะครอบครัวอีหล่านะครับเพิ่นก็บ่อยากปลุกโอ้ยปิดปิดเป็นประตูคุณพี่น้องฝนตกไหมอ่าคือมันเป็นความรู้สึกดีใจนะครับดีใจชื่นใจนำครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละเพราะว่าก็ได้ออกรถตู้มาใหม่มีกำลังปุ๊บก็ได้ออกมานะครับมันก็เป็นความปลื้มปิติของ เอฟ ซี ที่ซอยสนับซอยอยู่ไอ้สนับสนุนซอยอยู่ซอยดันซอยผลักดันนะบอโจแล้วก็ดีใจน้องอุ๋งอิ๋งก็นั่งคือแบบว่ากระเสาเนาะแนวรถเป็นก็ถือว่าเป็นพาหนะคู่ใจขั้นหนึ่งขั้นแรกเลยอืมที่พ่อโจกับสอนุชเพิ่นได้ให้ไปใส่ให้ไปขนเงินขนคำให้ไปหลับไปนอนนอนก็อยู่ในหันกินก็อยู่ในหันแต่งหน้าก็อยู่ในหันนะครับตากแดดตากฝนตากลมหนทางสิดีปานใดหนทางสิบ่ดีปานใดก็พาไปฮอดหม้องฮอดบ่อนนะครับมีอุปสรรคหยังปานใดรถคันนี้ก็พาไปฮอดหม้องฮอดบ่อนนะครับแม่นแท้ด้วยความเป็นน้องอุ๋งอิ๋งนะนะครับเพิ่นก็สิผูกพันเพิ่นสิผูกพันเห็นบ่ครับเวลา เอฟ ซี เอาของอะไรต่างๆให้แม้กระทั่งดอกไม้สดจนเหี่ยวจนแห้งอืมทุกสิ่งทุกอย่างครับ พี่น้องฟังผมแล้วหลับตาคิดเบิ่งหน้าอีหล่าเลยนะครับเออมันบางเทื่อเว้าซ่านี่บ่แม่นหยังดอกมันก็ตื้นตันน่ะเฮาก็เป็น เอฟ ซี เนาะมันบางเทื่อมันเว้าไปบ่ได้เด้มันจุกขึ้นมาเฮาก็ต้องหยุดอะนะครับมันก็ต้องหยุดคิดก่อนแบบกว่าจะพูดไปได้โอ้โหนะครับจั่งใดก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งครับพี่น้องครับที่พ่อเอกเพิ่นลงไว้พ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งจองช่อฟ้าน่ะจะยกวันที่ห้าพฤศจิกายนที่วัดหนองคูไปฟังพระอาจารย์เพิ่นเว้านะครับหน้าบันโบสถ์วัดหนองคูคือสตอรี่ของน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจกับ เอฟ ซี อืมฮักแล้วสิบ่มีวันลืมกันนี่สุดๆสาธุล่ะครับท่วมหัวเลยนี่ <laughs> เอฟ ซี แม่ <laughs> ของแท้บ่เออผมบ่เป็นสายมูเด้แต่ว่าอันใดที่เอ้ยผมบ่เป็นสายมูแบบขนาดนั้นแต่ว่าอันใดที่เฮ็ดให้ผมสบายใจผมเฮ็ดเบิดนะครับบ่ไปเดือดร้อนไผผมเฮ็ดเบิดล่ะครับแล้วก็โอเคมูฟมูฟอารมณ์นี้ไปก่อนสิจบคลิปบัดนี้อย่าลืมนะครับเพลงอีหล่าเฮานะครับเอิ้นฮักนางเอกน้อยก่อนลำแรกในชีวิตกับทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดของสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะถูกปล่อยที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับวันที่สิบแปด สิบสองถ่าย เอ็ม วี วันที่เก้าใส่เสียงนี่นี่สิฮอดก่อนนี่เดี๋ยวจังไปของพอโจพอโจสิตามไปทีหลังห่างกันประมาณสิบมื้อนะครับแต่ว่าใส่เสียงกันไล่เลี่ยกันนะครับเอาของอีหลานี่ก่อนนี่นะครับเดี๋ยวหลาสิผ้าพอปังเดี๋ยวหลาสิผ้าพอจับเงินพันล้านนี่นะแล้วก็ตอนนี้จะถึงแสนแล้วเด้แสนติดตามฉะนั้นเขาไปย้ำกันให้ให้ถึงแสนก่อนก่อนอีหลาออกเพลงครับอ่าแล้วก็โอเคครับเออผมก็ลืมบอก คลิปที่บอสโจที่ว่าน้ำตาแทบไหลน่ะเออแทบน้ำตาไหลนั่นที่อีหลาเอารถมาขึ้นน่ะติดสิบเอ็ดในมาแรง YouTube Thailand ได้ครับอ่า หนึ่งแสนแปดหมื่นกว่าวิวอืมเบิ่งแล้วเบิ่งอีกแล้วก็คลิปนั้นบอสโจแล้วก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ดีแห้งครับผมก็ฟังประมาณ สองสาม รอบนะครับที่ไปฟังเมื่อวานนี้นะครับโอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เดี๋ยวพ่อเอกและก็นาสิมีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งหลายๆอยู่มื้อนี้อนุโมทนาสาธุบุญกันเบิดมื้อละครับโชคดีไม่ใช่พี่น้องครับฝากกดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกลุ่มปิดนะครับเก้ามือเจ็ดเจ็ดศูนย์บาทนะครับกดไลค์กด Subscribe กับทางช่องทีมงานขอบตาดำน้ำในเด้อครับพี่น้องครับช่องหน่อยๆเป็นกำลังใจสู่ผู้สู่คนครับสวัสดีครับเฮงเฮงปังปัง